พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานก็กำหนดจิต ตลอดรายการ หายใจยาวๆเสียใจกำหนดที่ลิ้นปี่นั่น โกรธก็กำหนดที่ลิ้นปี่หายใจยาวๆเดี๋ยวหาย ไม่สบายใจก็หายใจยาวๆไม่สบายใจหนอที่ลิ้นปี่เดี๋ยวมันก็หาย เท่านี้เองแต่ทำไม่ได้ ปรากฏว่าผู้ปฏิบัติไม่เคยกำหนดจิต ไม่เคยมีสติเลยแม้แต่นาทีเดียว แล้วท่านจะได้รู้ปัญญาจะแก้ไขปัญหาได้หรือจากการใด โกรธก็ฝากโกรธไว้ฝากพยาบาทไว้ ทำให้อารมณ์ไม่ดีไปเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์อันใด เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ย ความอุปสรรคที่มันมีกั้นความดีก็เพราะตรงนี้เอง เป็นนิวรณ์สำคัญที่สกัดกั้นตลอดกาลเป็นที่จิตใจของเราเองถ้าจิตใจเราหนึ่งไม่มีสอง ตัดสินใจได้โดยเด็ดขาดด้วยปัญญารับรองท่านจะไม่มีอุปสรรค จะไม่มีศัตรูหมู่อาฆาตมากร้าย ไปไหนมีแต่คนรับหน้าถือตา แต่มีแต่คนนิยมชมชอบท่านทั้งหลาย ด้วยความดีอันที่กล่าวมา ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนั้นเนี่ยข้อที่สี่ ทำเป็นกุศลอกุศลเราจะได้รู้ตัวว่าเราทำไปมันผิดหรือถูก เป็นกุศลกรรมหรือเป็นอกุศลกรรม อย่างนี้เป็นต้นไม่สบายใจก็กำหนด ลูกตาไม่ดี เกเรกเส ไม่เรียนหนังสือใครเป็นพ่อเป็นแม่นั่งกรรมฐานแผ่เมตตาให้ลูกสิ ลูกจะดีเอง จะดีได้แล้วมันให้ลูกมันสวดมนต์ไหว้พระไว้ ถึงจะได้ผลได้มรรคได้ผลตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญ
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง